พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สุขศึกษาและพลศึกษา
มาดูลักษณะและหน้าที่อวัยวะในช่องปากกันนะคะ ช่องปากเป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากริมฝีปากเข้าไป ภายในช่องปากมีอวัยวะต่างๆ ได้แก่ ลิ้น ฟัน และเหงือกนะคะ
ลิ้นมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อหนาอยู่ในช่องปาก มีสีแดงอมชมพู ลิ้นช่วยในการเคี้ยวและกลืนอาหาร รับรสชาติอาหาร และช่วยให้ออกเสียงพูดได้ชัดเจน ฟัน มีลักษณะเป็นซี่สีขาวเรียงกัน อยู่ภายในช่องปาก ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด และช่วยรักษารูปหน้าให้สวยงาม
เหงือกมีลักษณะเป็นเนื้อสีชมพู ห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่ ทำหน้าที่ยึดเกาะรากฟันไม่ให้ฟันโยกนะคะ